ครูผู้หญิงเวลาตรวจของเล่นอ้อ้าวเ่นอะไ,ไรอ่ะเด็กชายแชมป์อ้าว ก็สปินเนอร์เลยครับครูอ๋อสปินเนอร์ที่หมุนๆอย่างนั้นเหรอลูกของเล่นแบบนี้เอามาโรงเรียนได้อยู่นะยกเว้นพวกปืนพวกที่มันอันตรายนะ่ะลูกไม่ใช่ปืนหรอกครับกูพี่ดึกยืนมันคือสปินเนอร์ครับน่ารักน่ารักคิคุณอันเน่นโอเคนะลูกงั้นขึ้นห้องเรียนได้เลยครับรูพี่ดึกยืน ครูผู้ชายเวลาตรวจของเล่นครูพิยุทธอ้าวเด็กชายแชมป์หยุดก,ก่อนนี่มันอะไรอะ่ะเด็กชายแชมป์เอาอะไรมาโรงเรียนเนี่ยฮะเขาห้ามไม่ใช่เหอรอเนี่ยก็สปินเนอร์ครับครูแม่นตรายหรอครับลองหมุนแน่เลยครับครูได้เลยลูกโอ้สปินเนอร์จริงด้วยลูกอ่าหมุนได้ด้วย <laughs> เธอคิดว่าขู่โง่เหรอไปไกลครับมันคือปืนเนี่เห็นไหมพกปืนมาโรงเรียนได้ยังไงฮะแต่ผมไม่ทำเป,ป็นปืนหรอกครับผมจะทำเป็นเป็นสปินเนอร์ผมจะไม่ยิงเพื่อนหรอกครับอ๋อเธอจะมาเล่นแง่ใช่ไหมวันนี้ไม่ใช่ปืนอันเธอเอาไปแล้วเธอรู้ไหมว่าอันนี้คืออะไรนี่คือไม้เลียวที่ใช้ตีเด็กดื้อยังไงล่ะอันนั้ไป